สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน เจอช่องเปรียวชาแนลแล้วเนาะค่ะ จะได้กะขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามช่องเปรียวชาแนลค่ะ มารับชมกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เปรียวจะเฮ็ดอีหยังแล้วเปรียวจะมาเล่าเรื่องของเพื่อนสาวเปรียวให้ท่านผู้ชมฟังค่ะเอ่อเรื่องของ มาดามเมียฝรั่งในต่างแดนเนาะค่ะ เปรียวได้รับสายตรงจากเพื่อนสาวของเปรียววังสามมื้อที่แล้วเนาะค่ะ แต่ด้วยว่าเหตุที่เปียวบ่ทันได้มีเวลามาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ เป็นเรื่องมาดามเมียฝรั่งสาวไทยค่ะ เรื่องของน้องเอ็มนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเนาะค่ะว่าชีวิตของน้องเอ็มเป็นจั่งใดต่อหลังจากที่น้องเอ็มลงไปเมืองไทย เพื่อที่จะไปรับลูกมาอยู่ที่สวีเดนสวีเดนด้วยกัน แล้วก็ไปกับสามีของน้องเอ็มนะคะ แล้วมาติดตามชมค่ะ เดี๋ยวเปียวไปหดน้ำกันเนาะค่ะเนาะ เปียวก็ไปหดน้ำดอกไม้ที่เปียวเพิ่งปลูกใหม่นะคะ ดอกไม้จะได้สวยเนาะค่ะ ท่านผู้ชมเปียวจะมาเล่าเรื่องงาน น้องเอ็มให้ท่านผู้ชมฟังเนาะค่ะ น้องเอ็มเป็น สาวไทยที่เปียวรู้จักกันตั้งแต่สมัยน้องเอ็มมาอยู่เมืองนอกเนาะค่ะ ตอนนั้นน้องเอ็มเนี่ยอายุประมาณยี่สิบเอ็ดย่างยี่สิบสองเนาะค่ะเนาะน้องมาวีซ่าออแพค่ะ เป็นวีซ่าที่มาเลี้ยงน้องแล้วก็สามารถทำงานได้ด้วยแล้วก็ไปโรงเรียนได้ด้วยนะคะ เขาเฮ็ดสัญญากันมาหนึ่งปีนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ ในขณะที่น้องมาทำงานนะคะท่านผู้ชม น้องก็ได้พบรักกับผู้ชายท่านหนึ่งนะคะ พอน้องมาทำงานพบรักกับผู้ชายท่านหนึ่ง ก็ เลยตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ แล้วน้องก็เลยได้เปลี่ยนอาชีพใหม่นะคะ อาชีพใหม่ที่น้องทำนี่นะคะ ก็ได้เงินเดือนค่อนข้างดีนะคะ เจอเจ้านายดีวางสันต่อค่ะ เจ้านายเนี่ย มีรถประจำตัวให้ใช้เพื่อที่จะ ไปมาสะดวกนะคะ แล้วก็ได้ออกทำงานตามสถานที่ต่างๆสินะคะ คือชีวิตน้องกำลังเป็นไปได้ดีก็ได้ รู้จักกับผู้ชายประเทศนี้เนาะค่ะผู้ชายคนหนึ่งที่มีอายุค่อนข้างมากกว่า แล้วก็ใช้ชีวิตเลี้ยงลูกกันไปนะคะ จนเขา ได้อ่า กลับไปไทยนะคะแล้วก็ไปรอวีซ่าถาวรนะคะคือการที่เขามาอยู่นี่เนาะค่ะเขาก็จะได้วีซ่าอย่างหนึ่งแต่วีซ่าเขาหมดเขาต้องกลับไทยนะคะกลับไทยแล้วก็ไปรอวีซ่าเพื่อที่จะมานี่นะคะแล้วก็น้องก็เฮ็ดวีซ่าท่องเที่ยวแล้วก็วีซ่า อ่าแฟนนะคะไว้นะคะหลังจากที่น้องเฮ็ดวีซ่าเนาะค่ะเนาะช่วงนั้นค่ะท่านผู้ชม ก็เกิด แฟนไปหานะคะแฟนไปหาแล้วก็ ก็คือว่าง่ายๆนะคะก็ เขาก็ตัดสินใจสิใช้ชีวิตคู่ด้วยกันเขาก็จะ วางแผนอนาคตร่วมกันนะคะ การเลยท่านผู้ชมลองไปติดตามนะคะว่าชีวิตของน้องเอ็มเป็นยังไงหลังจากที่เขา ใช้ชีวิตร่วมกันนั่นแหละค่ะเพื่อจะเว้าย่อๆเนาะค่ะแล้วนี้น้องก็เลยมีท้องนะคะอยู่เมืองไทย แล้วก็เป็นช่วงที่โลกม้านะคะช่วงที่โลกม้าเนี่ยค่ะท่านผู้ชม คือบ่มีบ่สามารถเดินทางกลับมาได้นะคะเดินทางกลับมาบ่ได้แล้วน้องก็คลอดลูกที่เมืองไทยนะคะท่านผู้ชม พอคลอดลูกอยู่เมืองไทยนะคะ กับ สามีน้องก็เลยคุยกับสามีว่าเธอยังต้องการที่จะเป็นแฟนกับฉันอยู่บ่มันมันช่วงระยะมันห่างกันเกินนะคะสองปีนะคะในโลกเรื่องโลกเนาะค่ะน้องก็เลยอยากถามสามีนะคะถามแฟนเจ้าของว่าเธอยังจะอยากสันอ่า ใส่ชีวิตคู่ร่วมกับฉันบ่เพราะว่าอยากให้อิสระทางความคิดนะคะเพราะว่าน้องเคยมาทำงานอยู่นี่น้องรู้ว่าคนอยู่นี่จะเป็น ลักษณะนิสัยแบบใดถ้าเขายังท่านได้พร้อมที่จะมีคู่ชีวิตเขาจะ ปฏิเสธเลยค่ะเขาจะคบกันแค่ แค่เพื่อนแล้วก็ต่างคนต่างให้อิสระเสรีแก่กันนี่คือนิสัยฝรั่งนะคะ โดยเฉพาะคนที่เปียวรู้จักนะคะ นั่นแหละค่ะหลังจากที่ผู้ชายบอกว่าโอเคตกลง เขาต้องการสานสัมพันธ์ต่อนะคะเขาต้องการจะเคลียร์เรื่องลูกแล้วก็ให้ผู้ชายเฮ็ดเอกสารเพื่อที่จะลงไปรับลูกนะคะช่วงนั้นก็ไปบ่ได้เพราะว่าผู้ชายเองกับทางประเทศเฮานะคะมีเรื่องโลกเรื่องอิหยังก็หยุดไว้ชั่วคราวนะคะท่านผู้ชมบ่สามารถกลับลงไปได้จังซี่นะคะ แล้วบัดนี้เนาะค่ะบัดนี้น้องก็ กลับมาผู้เดียวถิ่มลูกไว้เมืองไทยเนาะค่ะเนาะแล้วก็มาอยู่นี่แม่นบ่คะท่านผู้ชมแล้วน้องเนาะค่ะน้องเอ็มนะคะมาดามเมียฝรั่งนะคะถ้าผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งเข้าไปย้อนเบิ่งได้เด้อค่ะ แล้วน้องมาใช้ชีวิตอยู่ในสวีเดนนะคะแล้วก็มาเฮ็ดงานงานเก่าต่อนะคะพอเงินเดือนค่อนข้างแพงนะคะ พอน้องมาเจ้านายก็ดีนะคะคือให้ที่พักอาศัยจังซั่นจังซี่ทุกสิ่งทุกอย่างดีนะคะ ก็เลยกลับไปเริ่มต้นอยู่กับแฟนแฟนต้องการที่จะสานสัมพันธ์ต่อก็เลยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน การกลับมาในครั้งนี้เหมือนต้องเริ่มต้นใหม่ทุกอย่างค่ะเพราะว่าการที่เฮาห่างกันไปโดนนะคะปีถึงสองปี บางคู่ก็จะคิดกันถึงกันมากขึ้นบางคู่ก็จะ เหมือนต้องเริ่มต้นใหม่ทุกอย่างแล้วก็บางคู่ก็จะเหมือนพิสูจน์ใจนะคะว่าฉันยังต้องการเธอหรือว่าฉันถือต้องการเลิกลากันไปจังซี่นะคะ บัดนี้เนาะค่ะเอ่อน้องก็เลยไปใช้ชีวิตกับเพิ่นนั่นล่ะแล้วก็ บ่ค่อยลงรอยกันปานใดเนื่องจากว่า ภรรยาเก่าของแฟนน้องนะคะ ได้เลิกกับแฟนใหม่ของเขาแล้วเขาก็มีตัวตนแล้วก็จะกลับมา มามาสัมพันธ์มาติดต่อเรื่องลูกแล้วก็มาตามเทศกาลต่างๆอยู่นี่เขาจะให้ความสำคัญกับลูกแล้วก็ครอบครัวมากที่สุดทุกครั้งที่ไปนะคะ น้องจะบ่เคยได้ไปเขาจะบ่ให้น้องไปก็ให้จะให้น้องอยู่บ้านนะคะบ่ว่าจะเป็นเทศกาล คริสต์มาสเฉลิมฉลองกินไข่กินอิหยังให้น้องอยู่บ้านบ่ให้น้องไปด้วยเขาก็จะไปเฉลิมฉลองกับเมียเก่าของเขากับลูกแล้วก็กับ แม่เขานะคะน้องรู้สึกแย่นะคะก็เลยโทรมาปรึกษาว่าย้ายเสียจังใด เดี๋ยวก็เลยแนะนำน้องว่าให้คุยกันกับเขาให้เข้าใจให้ชัดเจนแล้วก็ใจเย็นที่สุด ให้ใช้สติปัญญาแล้วก็พยายาม คุยกันสินะคะน้องชอบโทรมาคุยนำนะคะก็คุยกันปรับทุกข์กันบำรุงสุขให้กันเนาะค่ะคำว่าเพื่อนในต่างแดนมันหายากแต่ถ้าเฮาไว้ใจบ่ได้เฮาก็จะช่วยเหลือกันสินะคะ ขออภัยด้วยนะคะฮ้อนแฮงหลังเบือตากแดดนะคะมีแฮง เปียวกับคันเนี่ยนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะคันคักฮ้อนแฮงนะคะ นะคะแล้วพ่อบาทิตาเนี่ยท่านผู้ชมคะ พ่อเมียเขามามีบทบาท แฟนของน้องเปลี่ยนไปค่ะท่านผู้ชม ก็จะมีอีหยังแปลกๆเปลี่ยนไป น้องนะเป็นคนขยันนะคะแล้วก็ พยายามทำความสะอาดบ้านแล้วก็พยายาม ตกแต่งเฮ็ดนั่นเฮ็ดห้องเป็นสัดเป็นส่วนเตรียมเพื่อที่จะให้ลูกมา แต่คู่ชีวิตของน้องกะมาสั่น คลอนหรือว่ามีปัญหาเนื่องจากว่าเมียเก่าค่ะแล้วก็ลูกของเมียเก่านะคะคือลูกเขานั่นแหละค่ะมันก็เลยเหตุให้ มีเรื่องราวมากมายนะคะ แต่น้องก็ยังยืนยันว่าอยากอยากให้โอกาสแฟนแล้วก็อยากอยาก พยายามเฮ็ดให้ครอบครัวของตัวเองนะคะ อบอุ่นอีกครั้งแล้วก็อยากให้ลูก มีพ่อบ่อยากให้ลูกขาดพ่อนะคะคนส่วนมากที่อยู่ในยุโรปนะคะเขาจะ ให้ความสำคัญกับลูกเขาจะบ่ว่าจะหย่าร้างกันไปไกลแล้วสิเขาก็จะเจอกันทุกเทศกาลบ่ว่าจะเป็นเมียเก่าเมียใหม่จะอยู่ด้วยกันนะคะมันเป็นเรื่องปกติแต่อันนี้เขาบ่ให้น้อง อ่าเข้าไปใน ครอบครัวของเขาเลยคือเป็นส่วนเกินนะคะ แล้วมันดึงยาวมาเยอะแล้วความรู้สึกของคนมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแม่นบ่คะท่านผู้ชม น้องก็เลย ทำใจแล้วก็กลับไทย ไปเฮ็ดเรื่องเอาลูกกลับคืนมาประเทศนี้จังนะหลังจากที่เขากลับไทยกันไปนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้เขาก็ไปอยู่เมืองไทยแล้วค่ะเนาะเขาก็เลยโทรมาหา แล้วก็บอกว่ายายข่อยมีเรื่องจะพูดด้วย ท่านผู้ชมค่ะ มาติดตามตอนต่อไปเนาะค่ะว่าน้องเอ็มนะจะเป็นจังใดในรักครั้งนี้แล้วลงไปติดต่อเอาลูกเจ้าของมานะชีวิตคู่จะเป็นจังใดเมื่อเมียเขาเข้ามาในคู่ชีวิตอีกครั้ง เมียเก่าของสามีฝรั่ง มาดามเมียฝรั่งคนปัจจุบันสิเฮ็ดจังใดสาวน้อยวัยยี่สิบหกเนาะค่ะเนาะสิเฮ็ดจังใดในรักครั้งนี้สิเฮ็ดจังใดกับครอบครัวที่อบอุ่นที่ฝันไว้อยากให้ลูก มีพ่อมีแม่พร้อมหน้าพร้อมตา ติดตามกันตอนต่อไปค่ะท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้น้องเอ็มแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย